สวัสดีครับ ผมก็มีเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับแซยิด 6 รอบนะครับผมครบรอบ 72 ปีนะครับ ปี 2537 นะฮะเนื้อทองแดงนะครับ รุ่นที่ตอก 3 โค้ดนะครับผมก่อนอื่นเลยก็จะเล่าประวัตินะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะผมเคยไปรับจากมือท่านนะฮะจากมือหลวงพ่อคูณเลยนะครับ ก็คือตอนนั้นน่ะไปกับครอบครัวครอบครัวพาไปนะครับ ก็คนเยอะล้นวัดเลยนะครับ ก็คือใช้วิธีการเดินรอบสระนะครับ เดินรอบสระที่ตอนนี้จะเป็นเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วเป็นสร้างเป็นมีโบสถ์กลางน้ำนะครับ แต่เมื่อก่อนมีสระนะครับสระนั้นจะมีจระเข้ด้วยนะฮะก็จะเดินอ้อมนะครับ คนเดินหนึ่งรอบอ่ะเดินหนึ่งรอบบ่อรับหนึ่งเหรียญนะครับ เดินหนึ่งรอบบ่อรับหนึ่งเหรียญนะฮะก็ในนั้นจะมีเหรียญทองคำด้วยเหรียญเงินนะครับ แล้วก็เหรียญทองแดงนะครับ โอ้โหมีหลายเหรียญมากเลยนะครับ แต่ผมจำได้ว่าปีนั้นผมเองได้เป็นเหรียญทองแดงนะครับ แล้วก็ผมเดินได้แค่รอบเดียวนะครับ ผมเด็กมากนะฮะเด็กยังเด็กอยู่นะครับ ก็ได้รอบเดียวนะครับอันนี้ก็แต่ว่าเหรียญที่ผมรับจากมือตอนนั้นน่ะไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าหายไปแล้ว แล้วก็นี้ผมไปหามาใหม่นะครับ ผมเรามาชมกันนะครับ นี่นะครับ ก็มีตอกโค้ดนะครับ อย่างนี้นะฮะนี่นะครับ เหรียญนี้ภูมิใจนะครับ เป็นรุ่นที่ภูมิใจนะเพราะเคยไปรับจากมือเลยไปต่อแถวต่อคิวเลยนะครับ ถ้าใครอยู่ในช่วงนั้นจำได้แน่นอนนะครับ ต้องเดินรอบบ่อนะครับ ถึงจะได้รับ1เหรียญนะครับ โอเคครับผมฝากไว้อีก1เหรียญครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ